ສະບາຍດີທຸກຄົນ ອ່າ ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນມາຫາເຫັດເນາະ ຕອນນີ້ກໍຄືດີເຫັນເຫັດແລ້ວ ດີໃຈ ຕື່ນເຕັ້ນນະທຸກຄົນ ມາເບິ່ງເຫັດເລີຍທຸກຄົນ ນີ້ ໂອ້ຍ ดอกแบบเห็ดปวกจิก อันนี้ค่ะทุกคน เห็ดปวกจิก อ่าตัวออกคักอะลีเดี๋ยวเด้อทุกคนใส่ถุงยางมาใส่กัน อ่าอันนั้นก็เห็ดปวกอ๋อนี่นี่นี่ทางนี้อีกทุกคน นี่นี่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อนี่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 อ๋อทุกคนเบิ่งเลยนี่ เห็นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอามองนี้ก่อนแล้วจังไปเบิ่งมองนั้นอ๋อเห็ดปวกจิกมันสีดอกน้อยๆแบบนี้เนาะทุกคน ถ้ามันดอกใหญ่มันกะมันกะสีก้านใหญ่ๆแต่ว่า แต่ว่าดอกมันกะสิบ่ใหญ่ปานใดเสียงสั่นๆนี่คือตื่นเต้นเลยทุกคน เออเออน้ำอ่าได้ยินเขาว่าเห็ดปวกจิกออกก็เลยมาหา นี่นี่ดอกน้อยๆนี่คันบ่เบิ่งคันบ่เบิ่งคักๆนี่ค่ะบ่เห็นเลยนี่มันพอมันดอกน้อยเออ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 ดูเพิ่นอย่างได้หมด เอ้ยจักหมดจักหนามเนาะอันนี้ดอกบานแล้ว มันจะอยู่แบบตามใบตองเนาะทุกคนแบบใบตองชุ่มๆนี่อ่ะออกมาแพ็คคู่เลยทุกคนนี่เจาะเจาะโอ้นี่เดี๋ยวนี้นี่ยังมีต่อไปอีกอ่าดอกนี่มีชื่อบ่เห็นมันอู้ฮักอะไรเขาสิสะเลยแต่ว่าเขาเห็นแล้วมองนี่นี่นี่คนนี่ เห็นแล้วเดี๋ยวสิสะก็ค่อยสะไปเนาะเพราะว่ายันเหยียบมันอืมเดี๋ยวออกให้ทุกคนเบิ่งชัดๆเลยอืมเก็บเก็บอืมใส่ถุงยางก่อนเนาะเดี๋ยวหาเบิ่งอีก มันจะอยู่แบบเป็นจุ้มเป็นจุ้มเนาะทุกคนอันนี้นี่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 โอ้ยนี่นี่คนหมดก็พอหมด นี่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 โอ้ย อันนี้หอยหอยกัด เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน อ่านี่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 โอ้ยตัวนี้หักแล้วมือถือตัวนี้นี่หักแล้วอ้าวดอกใหญ่นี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 ่ทุกคน หิบเอาหิบเอาเนาะจังไหนมีคนมาพออืมจังไหนมีคนมาเห็นโอ้ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องค่อยๆเบิ่งนะคะทุกคนเผื่อมันมีอย่าเขาเหยียบมันมันหมุนเออดีนี่ดอกบานมันโอ้ยโอ้ยเนาะเกือบเกือบเกือบมันเหยียบมันคักๆเลยนอนนี่ตุยตุยตุยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนคือยันเหยียบขนาดตอนนี้เพราะว่ามันดอกน้อยเนาะเออนี่นี่นี่กำลังขึ้นเลยตัวนี้เบิ่งเด้อนี่อืมนี่อีกนี่กำลังออกเลยอันนี้ดอกบานนั่นโอ้ยจะได้หักแล้วมาเลาะบ่อีกพี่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 นี่ดูนะอืมจักดอกคักคักสามดอกมาเด้อทุกคนมาเก็บมาเก็บเห็ดนำกันจนตุ๊ดเลยเสียงมันอืมอืมว่าหายาวอะไรอืมป้าไปหาดอกมืออีก ฮะอืมตอนนี้เราก็เห็นเยอะนะทุกคนเอ้ามีดก่อน เดี๋ยวมีดก่อน มีดก่อนนะปะเอาสิ ตอนนี้เราเห็นอีกแล้วเนาะทุกคน ดอกบอกดอกบานแล้ว เห็ดปวกนี่ นี่ ว่านี่บ่มีดอกจูมเนาะ มึงเถื่อมีดอกจูมเขี่ยเอาเขี่ยเบิ่ง มันจะออกเป็นจุ้มเป็นจุ้มเนาะทุกคน มันคือจะออกอยู่เนาะเพราะมันเป็นแบบ เดี๋ยวหาให้ดู ทุกคนเห็น สองดอก นี่ดอกน้อยมัน แล้วก็อีดอกนี้ มันอยู่ฝั่งหกหก เดี๋ยวถ้าสิ หาดูอีกเนาะ ตัวนี้ก็เห็นอีกแล้วนะทุกคน ดอกจุ่มๆนี่ มันกำลังออกเลยนี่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 ตัวนี้ นี่เด้นี่เห็นปะเห็นเห็นนี่ นี่น้อยเลย นี่ อ่า คือหมกข้าวแข็ง ปุดปุดเลย นี่แหละมันออกมันแนมแนมบ่ค่อยเห็นนี่นี่นี่โอ้ย เดี๋ยวเขี่ยมันอีกก่อน